เฮ้ยมันลักเลยว่ะ
I've been dreaming on in my head like I've seen
มันลัก เลยอ่ะ
เอาตามสายคงต
it. A life worth living is a life with meaning.
ก เฮ้ยที่นี่ไม่ใช่หลักล้านละ
I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
ไม่ใช่หรอก ใหญ่เว้ย
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
มันมีคู่เลยวะ
Work a job every day till your dreams fade away.
มันไม่มีคู่ดอกหัวกระบาลมัน
Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
มันย้ายหนีแล้ว
I'm staying strong.
สวัสดีครับวันนี้โอ๊ตนักล่าครับมาลงเรือไตเป้ครับแสมสาร วันนี้อากาศยามเช้าครับนี่ครับ เลเรียบเรียบ ครับไตเป้ก็มาแล้วครับนี่ วันนี้น้ำลมดี เทเลเรียบ เดี๋ยวให้ดูผลงานตอนเย็นนะครับ มีมาพี่เต้ยครับมีพี่เต้ย
มาดูผลงานระยองตอนเย็นนะครับ
เดี๋ยวผลงานตอนเย็นด้วยแล้วย้อนฮิฮิ ออกแล้ว นี่ไม่จะตั้งนานนะไต่เนี่ย
Yeah.
นานเนี่ย เดินผ่านไปผ่าน
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never
มาเนี่ยแหละแต่ไม่ได้ลง เรือกันเฉย
ไม่ลงไงไม่ลง
make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
นี่ไต่ เลือกชอบ ไงชอบแกล้งไง
เล่นตัวเยอะ
เล่นตัวอิน
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
ดี้ไง ไปแล้วครับ
I get off to the thought of proving everyone wrong.
ไต่ เป้
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
ไปแล้วครับ
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your loud, it be raining now, I keep making
เคยไปเรือเขาจอด อยู่ตกใจ
โคตรดัง เลยอะเรือ
sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
เพิ่งทำเครื่องมาใหม่ด้วย
เครื่องโมมาปัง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  โดนตัวแรกเลย ให้ดึงด้วยดึงดีด้วย
ตัวใหญ่จริงใหญ่เว้ย
ใหญ่เว้ย
จริง
ใหญ่เว้ย
อุ้ยดูมันติดดิ
ใหญ่เว้ย
มันติดนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยมันลักเลยว่ะ มันลักเลยอ่ะโอ้โห มึงต้องเปิดให้ไต่อีกแล้ว
แล้วคุณทำอะไรอยู่คุณ
ปอดช็อก
<laughs> มันชอบเลยช็อตนี้
เย็บเป็ดกูทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้
หมายต่อไปกินอีกทีนะ วิ่งไปเอ๋เอ๋วิ่งไป
ระวังเต็มหลัง
เขาจะเอาเต็มหน้าผมว่าผมรู้เนี่ยดูดิหันเป็นสาวตรงนี้เลยใจเย็นๆดิ ไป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 
ลุยลุย
ไม่กินผมหรอก
โอ้ย
มาแล้ว
มาละ อยู่พื้นใต้เลยเจ๊ยี่ปล่อยใต้ด้วย
เอา อุ้ยวางไว้เฉยๆยังกินน่ะ
ปล่อยจมหน่อย
อะไรกันวะ
ไหนก็โดนไหนก็โดน
ไปเดียวกันเลย
ฝูงฝูง ว้า
ยังกินเลย แล้วมันแตะหน้าดินเลยนะ
เออ
ก็หลุดออกมาจากหินน่ะ
ได้สิได้สิ
ไม่ต้องปล่อย กระตุกกระตุกเดี๋ยวก็จมเอง
ก็มาอยู่ก็มาเดี๋ยวก็มา
แม่งกระชากเหมือนปลาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มา
มันติดโคตรหมิ่นอ่ะ
โดนอีกแล้ว
ดูดิดูมันติดดิ
โอ้โหระแวงมากเลยเฮียหมึก
เปลี่ยนสีได้ไหมเอาสีนี้กลับ
ชมพูชมพูยูวี
เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระจายยังกระจาย
เพื่อนเรียกผมว่าเพชร
ยังไม่ถึงเวลา
มันยังไม่ถึงเวลาอีก เดี๋ยวพี่เต้ยก็ซัดอีกนะตับ
ตัวเล็กไป ใกล้ละเข้าเหลี่ยมละใกล้เข้าเหลี่ยมละ
เข้าแล้วของผมไม่ใกล้แล้วของผมเข้าแล้วเนี่ย มาครับเนี่ยของผมใกล้เหรอเห็นไหม เห็นไหม
เห็น
เพื่อนๆเรียกผมว่าเพชร
โอ้เป็นดงเลยว่ะ เฮ้ยของกูไปเปลี่ยนโยนแล้วไม่ไปแดกว่ะกล้วยตอก
ไอตัวนั้นมันกินอยู่ดีๆก็นั้นไปเปลี่ยนมันกะจะเอาตัวใหญ่แล้วอ่ะตัวเล็กได้หมึกเล็ก <laughs> ทีนี้ตัวใหญ่ก็ไม่แดก
โยนเล็ก ไม่แดกเหี้ยเลย
ตัวเล็กก็ไม่แดกอีกโอ้โห เดี๋ยวคอยดูไม้นี้นะ จับตามอง สุดเอื้อม
ไม่โดนวะเปลี่ยนโยนแล้วไม่โดนวะ
สีไม่ถูกใจมัน เอาแล้วนะ
อุ้ย
เอาแล้วนะ เอาหัวโดนแล้ว
เออพี่เตยก็โดนทำไมกูไม่โดนวะ
กูด้วย
<laughs> มีหัวก็ท้ายครับหัววัดท้ายวัดตรงกลางเป็นสุเหร่าครับกำลังละหมาดอยู่
เออ มาเลย
<laughs> เสียงเงียบกิ๊บเลย
เนี่ย
บอกของพี่เต้ยก็โดนแล้ว กำลังกิน
เต็มเบ้าตาเลย
กำลังกิน เจอเขียวเข้าไปหลงกลนี่มีอาบาโลนข้างหลังด้วย มาลูก
โอ้อินวัน
โอ้ยวัน
โอ้โคตรเมื่อยอ่ะสุดไม้เลยอ่ะเนี่ยซ้ายไปหน่อยซ้ายแหลมซ้ายไปแหลมไปหน่อยเรือเราเดินหน้าเข้ามาแล้ว
โอ้โหไซส์ดีเว้ย
ไม่มีคู่ตามเลยออกวัน ว่าเราจะไป <laughs> ยกขึ้นมาดิอย่าหลุด
มีหลังกู
เรือไปแล้วถอดรองเท้าด้วย เอาลงมา
โอ้มันจะมาไม่มาสักที
มาไม่มาทีกูมาแล้ว
ไอ้หมึกบ้านนี่ก็ต้องให้ทองอาสาเรียก
เรือเอา
เอาโอ้มานี่มานี่เลี้ยงมาเลย
โอ้สวิงซ้องอีก
โอ้ต้องให้เกียรติสวิงเขาบ้างนี่
มันไม่ใช้อย่างวันเนี้ย
ปล่อยครับปล่อย
โอ้หมึกตัวน้อย
ไม่ใช่เดี๋ยวหลุดไปผมจะตั้งใจ
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
เอาง่ายนะตอนเนี้ยถ้านับตัวเจ๊ได้มากกว่าพี่โอ๊ตอีก
ไม่เอาพี่เตยอ่ะไม่เอา
ไปเจอหลุมนั้น 3ไม้ติดแซงไปแล้วแล้วนี่ตรงนี้มาได้อีก2ตัวอีกโอ้โหอยากเอาแล้วพี่
พี่เตยดิ
แรงโดนยังไง
โอ๊ต แต่เรื่องนี้ผมไม่พูดกับใครนะ
หายเร็วไง
เดี๋ยวว่ามีลูกค้ามาผมค่อยเล่าให้ฟัง
โคตรเร็วเลย
ผมไม่พูดกับใครเดี๋ยวผมเอาไว้เล่าให้ลูกค้าผมฟังเฉย
ทำไมกูโดนกูวะ
มาต้องถามคำแรกรู้จักโอ๊ตนักล่าไหม
รู้จัก
พอรู้จักปุ๊บทีนี้บอกเลย
ผมเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเลย รายละเอียดมาครบ
โอ้โหใหญ่ขึ้นอ่ะ
อย่างน้อยก็เป็นตัวที่40อ่ะ
นับเลยเหรอ
ไม่นับ
ตอนคนอื่นได้นี่ไม่กดกล้องนะ
อ๋อลืมไปโทษทีลืม นี่มันต้องใช้สีแดงว่ะ
นะ เออชอบสีโทนนี้นะ ผมชอบกินสีนี้เนี่ยชมพูท้องรุ้ง
เหรอ เดี๋ยวสีแดงก็เอา
เพิ่งมาตอนบ่ายนี่ตอนเช้ายังไม่มามันนิ่งจังวะไม่สู้เลยวะ
นั่นน่ะสิ
หินเปล่า
มันไม่มา
เจ๊ปิดเบนหน่อยดิ
มา
มันหลุดไปแล้ว
มาวะ
ไม่ต้องปิดหมุนอย่างเดียว
มาเนี่ยโหใหญ่ๆเว้ย
มาหมึกตัวเบลอเลย
หมึกเลย
ตกยังไงก็ได้
เออว่ะ
ตกยังไงก็ได้พี่ว่าตกยังไงก็ไม่โดน
เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้ยตัวเดียว
โอ้ลึกเว้ย ต้องให้กูมาตลอดเลยว่ะ อยู่ด้านในเว้ย
หลายเครื่องเลย
ใหญ่เว้ย
โอ้
มันไม่มีคู่เลยวะ มันต้องมีคู่ดิวะ ไง
ใหญ่ว่ะ
เฮ้ย
หมุนมาหมุนมา
โอ้โห
ตัวเมียดีกว่า
ปล่อยครับปล่อยครับ น้องถ่ายแล้วนะลูกนะถ่ายไหมพี่เต้ย
ไม่ต้องนะไม่เป็นไร
โดดงานมาค่ะ
โดนงานมาเดี๋ยวเกม
ลืมไป
เนี่ยเราอัดอยู่เนี่ย
คนไม่ใจ ตัวที่สามพัน
นิสัย
ตัวที่สาม
เรือเอียเรือหมุนเลยว่ะ
โอ้โหตัวเลย เกาะกระบาลเกาะหลังนี่
โอ้โห
ไอ้เชี่ย มึงถอนยังไงวะเนี่ย
นั่นแหละสิ
แม่งกินปีก
เอา
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อย
แจ๊คไปไหนไปเอาหลังมันมา
ดูแม่งแดกปีก
นั่นแหละ
เออ
มันดูไงนี่อะไรวะ หัวหัก
ขี้อะไรเจาะหัวก็บ้านมัน
แล้วกระโดดกระโดดโอ
โดนอีก
นั่นไง
้
แล้ว
ย
ไป
โดนอีกแล้ว เอาละครับหัวตัวที่สี่ของมัน
อยากได้บ้าง
อยู่ใต้ท้องเรือนะ
อยากได้บ้างจริง โอ้โห
แล้วนี่หัวตัวที่ใส่
หัวตัวที่สี่นะครับตัวนี้ ยังใหญ่เลย
นี่ครับใหญ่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  หน้าไตแล้ว
เฮ้ย หย่อนเลยหย่อนเลยเนี่ยเรือทับมันอยู่เนี่ย เห็นโยกูตัวเล็กหน่อยไม่อยากกินอยากกินโยใหญ่กันอีก
ใช้ตัวดีฟด้วย
เรื่องเยอะชิบหาย
อินดี้หาย
เดี๋ยวก่อน นั่นโดนแล้ว
โยน
โอ้ยโคตรใหญ่พี่โอ๊ตกดดิโคตรใหญ่ตัวเนี้ย
โอ้ย กดอยู่
เฮ้ยลอกกันบ้าน
อยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยใหญ่จริงใหญ่จริงพี่โอ๊ตเก็บสายแล้วเนี่ยของพี่โอ๊ตอยู่ไหน
มันดูว่า
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเอาขึ้นเรือ
ปั่นไว้ปั่นไว้ปั่นไว้พี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตตีข้ามไปข้ามเจ๊ไปใหญ่แน่ตัวเนี้ยใหญ่แน่ดุนวิ่งอีก
จับด้วยอ่ะ
อีชิบหายเลย
กระดองไหมอ่ะ
ไม่ใช่กระดองครับหอมปั่นไว้เรื่อย
อย่างนี้
จังหวะดึงกด เหมือนกระดองแน่
เจ๊ เจ๊
เร็วเจ๊ดูสู้ เจ๊ดูสู้เร็วเจ๊เร็ว
เจ๊ ไม่เป็นอะไรดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อุ้ยมึงวิ่งอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เลยมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเนี่ย เฮ้
โยเห็นไหมเอา
โทฟี่โทฟี่
เห็น
โอ้
โอ้ย
ย
ยกคำเร็ว
ถ้าตรงนี้กูตายแน่
โอ้ยใหญ่พี่เต้ยอ่ะตัวเมียไอ้ตัวผู้ของพี่เต้ยดีกว่า
เออ
หมดไปแล้วรอบ
อือหือ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยใหญ่เว้ย
นี่เขาตกกันงี้ตัวเป็นโลอ่ะ
เขาต้องตกกันอย่างนี้ขอถ่ายรูปทีพี่เตย
เดี๋ยวเปิด หน้ารอกเลย
ถ่ายรูปเหรอ
แน่นอนเจ๊
ถ่ายหน่อยดิ
คากล้องด้วย
เดี๋ยวผมถ่ายให้นี่เนี่ยผมจับตรงให้
มา
เดี๋ยวจับคันแบบนี้
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
จับโย ผมถ่ายให้
ได้เอาโทรศัพท์ไปก็ได้ กูถ่ายแล้วล่ะ
นี่นะแบบนี้นะ
มันดิ้นอ่ะสองมือจับไว้
ดันคันมาหาผมแล้วก็ดึงหมึกกลับไปหาตัว
ได้
ให้หัวมันตั้งหน่อย
ใหญ่พี่เต้ยอ่ะ
ให้หัวมันตั้งหน่อย
คู่มันแน่เลยเกี้ย
ประมาณนี้
มา
มันหลักกักเลยไอ้เหี้ย
โทร อย่าพ่นมานะ
เกือบย้ายนี่
เรื่องปฏิบัติเหรออยากจะของเต้ยคนเดียว
เออว่ะ
ทั้งหอมทั้งดองเด็ดหมด
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนหน้าเขา
โอ้โห
เออมันกินในหลังอาน
ไอหลังนี้ด้วยนะหลังเลว
หลังอานหลังอานหลังอาน
แม่สาวๆหรอไม่ใช่
นี่โยหลังอานเป็นไงเห็นไหมมีอานตรงกลาง
ยูสลิ
เราเอามีดขูดของเรา
อ่ะหอมครับ
หอม
เฮ้ยกระดองไม่ใช่
หอมหอม
เขาจะเตือนอุ้ยเร็วๆของเขาจะดึงมากแล้ว
<laughs> เร็วเร็วดิเร็วดิ
มันเพิ่งรู้ตัวว่ามันติด
มันเพิ่งวิ่งมันเพิ่งวิ่งมันเพิ่งรู้ตัว มาจูงมาพี่ไหลสวย
แล้วตัวเมียดีกว่า
อืม
เอ๊
เอาหัวลงมา
นี่เราก็นึกประกาศหลัก
ที่แรกบอกปลาทีที่สองปลาการังเฮ้ยย้อนพี่ย้อนพี่เต้ย้อนตัวเบลอเลยจับแล้ว
เออนั่นไง
จับแล้วดูให้ดี
ไม่จับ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 ย้อนลูก
โคตรใหญ่ เหี้ยตัวโคตรใหญ่
อยู่นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น
โอ๊ยตามไป
ที่แรกผมนึกว่าขี้หมึกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ของนู้นขี้หมึกตอนแรก
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ
โอ้นี่เองไอ้ตัวปะการังกู
โอ
ปะการัง้
นี่ปะการังกินสูงจังวะ
ถอยไปแล้ว
ถอยไปนู่นตรงนู้น
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
พี่เต้ยน่าหยุดก่อนเกี้ย มันจำของพี่เต้ยเลย
มันวิ่ง เข้าไปหาของพี่เต้เลยนะเว้ย
เออลึกไปแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ด้วยเมื่อกี้เองใหญ่กว่านี้
โอ้ยเย
เฮ้ย
ครึ่ง
อะ
ไม่ใช่แล้ว
ลูกมาตามแม่แล้ว
เอาเฮ้ย
ว่าตัวเล็กหน่อยแม่งเล่นเลย
ฉากไปหน่อยฉากไปหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วกู
ต่อ
นั่งคนละเอาอ่ะ
<laughs> เอาของเราเอาแล้ว
อันนี้เอามือกันนั้นเอาไอ้เหี้ย
เอ้ยหลุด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 โอ้โชคดีไปกู
เต็มหัวเลยครับ
โอ้แม่งมาดูเฉยๆนะเจ็บตัว
โดนขา
เอา
ชมพูนี่มันทำงานไม่เลิก
เออทำงานดีเว้ยชมพูนี้
เออไม่เหวี่ยงอย่างนี้แหละ
ตรงนี้เลยเหรอ
เออเขาบอกอยู่
ให้ตีตั้งนาน
เหวี่ยงทำไม
โดนโดนโดน แหมนี้ยกเลย ไปเกะกะพี่
เร็วจังไรแล้ว
ผมก็ไม่ช่วยเขาตกยังไปเกะกะเขาอีก
ตายได้อ่ะหมายนั่นอ่ะ
พี่ได้ยัง
ตอนนี้ยัง
ก็ฐานะเดียวกันแหละ
เออว่ะ
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.
มาแต่คนนี้มั่งวัว
I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop
ปากข้าแค่เปื่อยเลย ดู
น้ำไม่ แดก
off a big shot.
ดูผลการ
I ain't done chasing, got big dreams, big enough,
วัน นี้
ไม่ได้โม้นะ
impatient.
ไม่ได้โม้ครับ
Who's at the top think they need replacement?
ไม่ได้โม้นะที่พูดอะ
เปล่าข้างล่างคือน้ำ
Who's at the top think I'm gonna erase that, face it.
เปล่านะ
I don't give up quick, I don't give up.
งาน ได้ที่พูด
I won't give up this,
ไอ้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้เขา
วันนี้จริงจัง
cause I know that I
เรียกโม้
วันนี้จริงจัง
want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
นะบอก 10 โลคือ 10 โลนะครับ
ถ้าพูดไม่ได้พูดแล้วทำไม่ได้เขาเรียกโม้แต่พูดแล้วทำได้เขาไม่เรียกโม้
ใช่ใช่ใช่
A slow burn like a disease. Just tell me what I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
ผลงานวันนี้ครับนี่ครับ วันนี้ ไตเป้พาไปเจอ ไตตึงตึง ผลงานนี้ครับไตเป้ ประมาณ10 โลเนี่ย
โยตกได้กี่ตัว
ถึงตัวนี้เจ๊ตัวนี้ใช่ไหมเจ๊ตัวนี้
ของพี่โอตัวไหนแถวหลังไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ตัวนี้
อ่า
เตอร์ตัวนี้เจ๊ตัวนี้
อ่า
แถวบนนี่ของลุง
<laughs> โอเค
นี่ครับผลงานวันนี้ครับนี่ครับ
ผลงานวันนี้นะครับ
นี่ครับไตเป้10 โล แหลมแล้ว นึกว่าไม่ได้ก็ได้